คงจะจำกันได้นะครับว่าการประชุมพรรคคอมมิวนิสต์จีนในต้นปีที่ผ่านมาหนึ่งในพันธกิจสำคัญก็คือทางจีนเขาบอกแบบนี้ว่าอยากที่จะมีการพัฒนาวิทยาศาสตร์บนแพลตฟอร์มใหม่ซึ่งโลกตะวันตกนั้นไม่เคยมีมาก่อนก็มีความหมายว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่เราเคยคิดและส่วนใหญ่ก็จะวางอยู่บนแพลตฟอร์มฟิสิกส์เคมีชีวะของฝรั่งด้วยกันทั้งสิ้นและล่าสุดนี้ครับมีการทดสอบนะครับจากสถาบันฟิสิกส์ของเมือง Hefei ซึ่งก็เป็นเมืองหลวงนะครับของมณฑลอานฮุยเขาจะทำสิ่งที่เรียกว่าดวงอาทิตย์เทียมแต่ก่อนที่จะไปฟังเรื่องดวงอาทิตย์เทียมต้องบอกก่อนนะครับว่า advance ที่สุดเลยของการผลิตพลังงานของโลกในเวลานี้ก็คือพลังงานนิวเคลียร์ถูกไหมครับพลังงานนิวเคลียร์ก็จะมาจากยูเรเนียม235บ้างหรือว่าสารกัมมันตรังสีกันบ้างแล้วก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าเตาปฏิกรณ์ครับซึ่งต้องบอกว่าพลังงานนิวเคลียร์นั้นถือเป็นพลังงานสะอาดนะครับเพียงแต่มันมีความสุ่มเสี่ยงว่าถ้าหากว่ามีปฏิกิริยาฟิชชันผิดพลาดขึ้นมามันก็จะเหมือนกับฟุกุชิมะไดจิก็คือระเบิดและสร้างความเสียหายมากมายกันด้วยทีนี้มาดูทางจีนกันบ้างนะครับเขาก็มองว่าถ้าเกิดว่าไปพึ่งสินแร่แบบเดิมคงไม่ได้ล่าสุดแล้วก็ได้มีแผนการนะครับในการที่จะเอาเรื่องของพลังงานจากดวงอาทิตย์ มาผสมกันกับสิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่าดิวเทเรียมหลายคนงงดิวเทเรียมคืออะไรดิวเทเรียมเนี่ยเป็นรูปแบบหนึ่งของไฮโดรเจนหนักที่มีความเสถียรนะครับไฮโดรเจนที่มีความเสถียรก็จะมี2ไอโซโทปหนึ่งในนั้นคือดิวเทเรียมและเอา2อย่างนี้มาผสมกันครับรวมกันเสร็จปั๊บใส่เข้าไปในเตาปฏิกรณ์ปรมาณูแล้วก็จะกลายมาเป็นพลังงานความร้อนซึ่งถือว่าเป็นพลังงานสะอาดนะครับทีนี้มาดูกันบ้างนะครับว่าที่เขาบอกว่าณเวลานี้ทดลองแล้วสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งของโครงการดวงอาทิตย์เทียมที่มีชื่อย่อ EAST ย่อมาจากนี้เลย Experimental Advanced Superconducting Tokamak นะครับผมก็ไม่รู้แปลว่าอะไรนะฮะแต่ว่ามันคือเตาปฏิกรณ์โดยปกติเวลาที่เราจะได้มาซึ่งพลังงานไฟฟ้าครับก็คือจะต้องเอาสิ่งที่เป็นเชื้อเพลิงก็ดีนะครับสารกัมมันตรังสีก็ดีเนี่ยไปเอาไว้ในเตาปฏิกรณ์ที่เขาเรียกกันว่า radiator สร้างความร้อนใครสร้างความร้อนได้มากเท่าไหร่ก็จะสามารถที่จะสร้างพลังงานไฟฟ้าได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับล่าสุดนี้นะครับทางด้านของซ่งหวินเทาเป็นรองผู้อำนวยการของสถาบันฟิสิกส์ที่ Hefei บอกแบบนี้ความร้อนของเตาปฏิกิริยานั้นสามารถให้ความร้อนที่สูงมากถามว่าร้อนขนาดไหนนะครับทำให้อุณหภูมิพลาสมาสูงได้120ล้านองศาเซลเซียสเป็นเวลายาวนาน100กับ1วินาทีซึ่งอุณหภูมิจะสูงได้ถึง160ล้านองศาเซลเซียส20วินาทีโดยจีนได้เริ่มโครงการในการทดลองดวงอาทิตย์เทียมนี้ตั้งแต่ปี 2006 นะครับวิธีการของเขาก็คือการนำเอาสสารเหล่านี้เข้ามาเผาทำให้เกิดความร้อนและเกิดปฏิกิริยาฟิวชั่นกันด้วยนะครับโดยที่การที่ได้มีการรวมเอาไฮโดรเจนหนักก็คือดิวเทเรียมเข้าไปนี้ก็จะทำให้สิ่งที่ได้มานั้นเป็นพลังงานสะอาดย้ำนะครับว่าสิ่งเหล่านี้มิได้ก่อให้เกิดในเรื่องของมลภาวะแต่อย่างที่บอกถ้าเกิดฟิชชั่นมันผิดพลาดมันก็ไม่ต่างกับระเบิดปรมาณูสัก50ลูกนะฮะ ระบุแบบนี้บอก 10 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่มีการตั้งโครงการแบบนี้มีนักวิทยาศาสตร์ทั้งจีนและต่างประเทศมากกว่า 10,000 คนทำงานเพื่อสานต่อความฝันเรื่องเกี่ยวกับดวงอาทิตย์เทียมนะครับพฤศจิกายนของปี 2018 คือประมาณสัก 3 ปีที่แล้ว EAST คือโครงการนี้สร้างอุณหภูมิอิเล็กตรอน 100 ล้านองศาเซลเซียสนะครับในพลาสมาแกนกลางของเตาพูดง่ายเขาพยายามจำลองดวงอาทิตย์ขึ้นมาและก็มีพลังงานจากศูนย์กลางคิดเป็นความร้อน 7 เท่าของอุณหภูมิภายในดวงอาทิตย์นะครับท่านอาจจะถามว่าแล้วมันร้อนแบบนี้มันได้อะไร ท่านต้องคิดดูนะครับว่าเศรษฐกิจจะเติบโตได้อย่างไรถ้าไม่มีพลังงานและปัจจุบันทั่วโลกก็เห็นแล้วว่าการได้มาซึ่งพลังงานนั้นทำลายสิ่งแวดล้อมขนาดไหนแต่ขณะเดียวกันนิวเคลียร์แบบเดิมมีความอันตรายดังนั้นทั่วโลกก็เลยหาว่าแล้วแหล่งพลังงานใหม่นั้นควรจะเป็นอะไรกันบ้างคำถามแบบนี้ครับถ้าเกิดว่าเขาได้พลังงานจากเจ้าดวงอาทิตย์เทียมจากโครงการ EAST นี้แล้วเขาจะไปทำอะไรเป็นอย่างแรกๆหนึ่งเลยนะครับสามารถใช้ในการรักษาโรคมะเร็งได้2รถไฟฟ้าขับเคลื่อนแม็กเลฟก็เป็นพลังงานแม่เหล็กนะครับถัดมานะครับยังมีการประยุกต์ใช้อื่นๆโดยที่ณเวลานี้เขาบอกว่าเตาปฏิกรณ์ตอนนี้สร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วตอนนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างอำนวยความสะดวกสำหรับระบบนะครับ หลักของเครื่องปฏิกรณ์ฟิวชั่นต่อไปด้วยอันนี้เป็นความคืบหน้าทางวิทยาการส่วนเรื่องของความปลอดภัยเรื่องการจะนำไปใช้ในอนาคตอันนี้ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งแต่จีนกำลังจะพูดว่าณเวลานี้เขาเดินหน้าสร้างพลังงานใหม่โดยที่ไม่ต้องพึ่งแนวความคิดแบบฝรั่งได้แล้ว ทีนี้มาดูอีกหนึ่งความคืบหน้าเกี่ยวข้องกับจีนกันบ้างนะครับโลกนี้จะพัฒนาไม่ได้ถ้าหากว่าเราไม่มีสินแร่ที่มีความสำคัญกันด้วยที่ผ่านมาสินแร่ที่สำคัญนั้นอาจจะถูกใช้และบริหารจัดการแบบที่ไม่ค่อยดีนักสักเท่าไหร่เพราะมีบริษัทมากมายนะครับที่ทำเหมืองจากนั้นก็นำเอาไปใช้โดยที่ไม่ได้มี center นะครับดังนั้นการใช้อาจจะไม่ได้เต็มประสิทธิภาพล่าสุดนี้สำนักข่าว Global Times ของทางการจีนมีการรายงานนะครับว่าสำนักบริหารสินทรัพย์ของรัฐบาลจีนได้มีการอนุญาตการควบรวมกิจการครั้งใหญ่ของบรรดาบริษัทแร่ rare earth ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจหลายแห่งจัดตั้งบริษัทใหม่พวกนี้ consolidate เพื่อจะได้รู้ว่าการขุดสินแร่เอามาใช้การนำเอาสินแร่ไปใช้นั้นเต็มประสิทธิภาพมากน้อยขนาดไหนกันบ้างนักวิเคราะห์มองแบบนี้การรวมตัวกันของรัฐวิสาหกิจใหญ่ของจีนตรงนี้มีความหมายว่าจีนอาจจะมีการเดินหน้าในการบังคับใช้โควต้าที่เข้มงวด ไม่ว่าจะเป็นการขุดเหมืองก็ดีการผลิตก็ดีการส่งออกสินแร่ rare earth ในเชิงกลยุทธ์มากขึ้นหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการขุดและนำไปใช้ประโยชน์อย่างที่ไม่เต็มประสิทธิภาพกันด้วยทั้งนี้ตามเอกสารที่มีการเผยแพร่โดยบริษัท China นะครับ Minmetals Rare Earth Company นะครับวันพุธที่ผ่านมาได้รับการแจ้งว่าณเวลานี้คณะกรรมการกำกับดูแลและบริหารสินทรัพย์ของรัฐนะครับอนุมัติให้มีการจัดตั้งบริษัทใหม่กันนี้นะครับก็ครอบคลุมหลากหลายบริษัทนะครับที่ทำอุตสาหกรรมซึ่งเกี่ยวกับสินแร่ที่มีค่าแบบนี้ทั้งนี้บริษัทใหม่จะอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของ SASAC ก็คือคณะกรรมการกำกับดูแลสินทรัพย์ของรัฐกันด้วยนะครับซึ่งมีความหมายว่าคณะกรรมการนี้ <coughs> จะดูแลสินแร่ด้วยกันทั้งหมด 70% ของสินแร่ซึ่งได้มาบนแผ่นดินจีนกันด้วยครับเฟิร์นครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ